แล้วครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ ก่อนอื่นตัดไม้ก่อนเลย การตัดไม้คือสิ่งแรกในการเล่น Minecraft นะครับ เพราะไม้นี่จำเป็นมากครับ โอเค ทุบต้นไม้ก่อนนะครับ ช่องโก๊ะไงจะใครล่ะที่ท้าผมก็ผมนี่จะนี่ไงครับ บอกให้ผมเล่น Minecraft แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นสกายบล็อกด้วยนะฮะ โต๊ะครับมาหนึ่งโต๊ะเลยนะฮะ แล้วก็ครับ แล้วก็เอาที่ขุดนะฮะ กับขวานไม้ครับ แค่นี้ แล้วเราก็ขุดครับ ขุด ขี้แตกนะครับ โอเค เจอละหิน โอ้ เอาชีวิตรอดง่ายๆครับ ทุกคน ใครทำไม่ได้อะกากกาก แค่นี้นะ แค่นี้ไปก่อน แล้วเราก็ไปทำเป็น นี่ครับ เตาเผา เฟอร์แนนซ์ ผมต้องไปขุดไม้ ตัดไม้ เอาตรงนี้นะครับ ทุกคน มีเห็ดด้วยก็ดีเลย โอเคนะครับ ได้ละ อันนี้ทำชาโคก่อนนะครับ ไปตัดไม้รอดีกว่า มาตัดต้นไม้ต่อนะครับ ผมมาแฮกเกม รู้เปล่าทำไมผมถึงตัดไม้สูงขนาดนั้นได้ ผมมาแฮกไง โกง โอเคได้ละ อุ้ยมีหินอย่างนี้สปาวป่ะเนี่ย ตัดไม้ต่อนะครับ เพื่อจะได้เอาไปทำท็อต ถ้าเกิดไม่มีท็อตก็จะไม่ได้นะฮะ ได้โคมาแล้วนะฮะ ไปเราไปอยู่ข้างล่าง ไปตัดกัน เหมือนผมได้ยินเสียงซอมบี้ ไปครับ ไปอยู่ข้างล่าง ท็อต3อัน 4อันนะพอ ถ้าเกิดใครโชคดีขุดที่เดียวก็อาจจะเจอได้นะฮะ เจ้าชาโค เอาชีวิตรอดอยู่ตรง นี้ดีกว่าครับ ถ้ำ ถือว่าฟาร์มไปด้วย ผมเอาชีวิตรอดไม่โกงเหมือนคุณโอ๊ตหรอกครับ ก็คือ เดี๋ยวหนูไปกิน เดี๋ยวไปกิน โอเคนะครับ ผมขุดข้างบนกันนะฮะ เราจะได้เดินได้สะดวกนะครับ หัวไม่ติด นี่นะครับ โอเค ทำแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้อาจจะแป๊บเดียวเองนะครับ โอเค แบบนะครับ ท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายโจ๊ะโจ๊ะ ให้คุณโอ๊ตมาดูด้วย